หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โรคเรื้อรังที่เพิ่มมากขึ้นในทุกช่วงอายุ โดยเฉพาะหนุ่มสาววัยทำงาน ช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี สาเหตุอาจมาจากการทำงานที่เคร่งเครียด ส่งผลให้ร่างกายเกิดการอ่อนล้า และเสื่อมสภาพลงไป ถ้าทิ้งไว้นานเส้นประสาทจะไม่ทำงานได้ อาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
สวัสดีค่ะ ปรายาคมศิลป์นะคะ เคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ อาการที่เป็นก็คือปวดที่หลังช่วงเอว แล้วลามมาที่ขาข้างซ้าย ชาลงไปที่ปลายเท้าค่ะ เป็นอยู่ได้สามวัน อาการก็ลามมาที่ขาข้างขวา อาการเดียวกันค่ะ ปวดแล้วก็ชาลงไปที่ปลายเท้าเหมือนกัน ทีนี้พอเราลุกยืน ยืนได้แต่ก้าวขาไม่ได้ อาการนี้ปวดทรมานมาก เหมือนคนจะล้ม ปรากฏว่าเดินไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ใช้ใช้ระยะเวลารักษาตัวเนี่ยอยู่สองเดือนเต็มๆ ก็เข้าออกโรงพยาบาล อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย ตัดสินใจไปซื้อแคลเซียมเหลวมากิน ซึ่งแคลเซียมเหลวเนี่ยเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่ร้านขายยา กินอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าแทนที่จะดีขึ้นกลับแย่ลงแย่ลง รู้รู้สึกว่าร่างกายมันหนักขึ้นเรื่อยๆ อาการที่บอกว่าเดินไม่ได้เนี่ยหัวเข่าเริ่มบวม แล้วก็เกิดการอักเสบ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต เพราะตอนนั้นยังมีลูกน้อยอยู่ ลูกเพิ่งได้แค่เจ็ดเดือน รู้สึกว่าชีวิตมันแย่มาก แล้วอยู่ๆเนี่ยพี่พิสิทธิ์เนี่ย พี่เขาก็เอา Cerntin เนี่ยมาแนะนำให้บอกว่าตรงเนี้ยลองใช้ดูไหม อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง เราก็เลยดูข้อมูลว่าเอ้ย Cerntin เนี่ยมันเป็นสารสำคัญระดับเซลล์นี่นะ ก็เลยตัดสินใจลองใช้ดู แต่ตอนนั้นก็ถือว่าทานเยอะพอสมควร ปรากฏว่าทานได้สามวัน หัวเข่าที่เคยมีเสียงกรอบแก๊บเนี่ย มันเบาขึ้น อาการบวมของหัวเข่าเริ่มเริ่มยุบลง จากนั้นมาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น เริ่มเดินได้ก้าวขาขึ้นบันไดได้ อาการที่ปวดหลังชาที่ปลายเท้า ปรากฏว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้น ปัจจุบันก็คือหายเป็นปกติ ปัจจุบันอาการปวดของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยก็คือหายไปเลย ไม่มีการชาไม่มีอาการปวดที่หลังไม่มีอะไรเลย คือเป็นปกติทุกอย่างอาการเนี้ยจากค่ะจากที่เราทานต่อเนื่องนะสามเดือนเต็มๆ ปรากฏว่าอาการเนี้ยมันหายขาด
Cerntin คือคำตอบของคนรักสุขภาพ